ครับผมนายรัฐพลสมทานรหัส 552348 ครับสำหรับลูกค้านะครับนี้ก็มีสนใจนะครับว่าจะเป็นเรื่องของราคาที่ประหยัดนะครับ ผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับ มือถือ ที่ทนทานใช้งานง่าย ราคาประหยัดนะครับสำหรับ Samsung นะครับ Galaxy A01 Core สำหรับ Galaxy A01 Core นะครับมีจุดเด่นหรือว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
สำหรับ Galaxy A01 Core ครับผมมาพร้อมกับดีไซน์ที่ให้ผิวสัมผัสพรีเมียมครับ นุ่มมือมีลวดลายเฉพาะตัว พร้อมทั้งมีขนาดหน้าจอ กว้างถึง 5.3 นิ้วครับทำให้คุณลูกค้าเนี่ยดูเนื้อหาได้สมจริงยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่เราเล่นเว็บนะครับ ท่องเว็บไซต์หรือว่าดู YouTube นะครับ ดูเอกสารต่างๆ ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วย Galaxy A01 Core ครับ มาพร้อมกับกล้องหน้าถึง 5 ล้านพิกเซลครับ เซลฟี่สวยหน้าเนียนครับ และยังมี Beauty Mode ช่วยลูกค้าได้ปรับได้ด้วย และยังไม่พอครับ กล้องหลังนะครับยังมีความคมชัดถึง 8 ล้านพิกเซลครับ ช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยถ่ายรูปได้สวยคมชัด สีสันสดใสแน่นอนครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ A01 Core ครับ มาพร้อมกับแบตอึดถึง 3,000 มิลลิแอมป์ช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยถ่ายรูปโพสต์เฟซแชทนะครับ ได้ตลอดทั้งวันอย่างสบาย ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดระหว่างวันเลยครับผม A01 Core ครับ ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการพิเศษครับ Android 10 Go ซึ่งเป็นระบบในการที่ใช้พลังงานน้อยครับ กินแรมน้อย แอปที่โหลดมานะครับก็มีขนาดเล็ก ทำให้เหลือพื้นที่ในการจัดเก็บเยอะนะครับ พร้อมทั้งเพิ่ม micro SD card ได้อีกด้วย สูงสุดถึง 512 จิกเลยทีเดียวครับ สิทธิพิเศษเหนือใครสำหรับ ลูกค้า Samsung ครับ Samsung Galaxy Gift ครับ กินเหมือนกันแต่จ่ายน้อยกว่าครับ เหมือนกับลูกค้าเนี่ยได้ส่วนลดนะครับ 1,000 บาทต่อปีแหมกับร้านค้าที่ร่วมรายการมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นร้าน Dairy Queen ครับ True Coffee Mr. Donut หรือว่า Auntie Anne's ครับ สามารถใช้สิทธิ์แลกรับส่วนลดได้ทันทีเลยครับ ที่สุดบริการหลังการขายจาก Butler Service Galaxy Butler Blue ครับ สามารถจองคิวบริการซ่อมล่วงหน้าผ่าน Samsung Member ได้ หรือที่ At Your Service ครับ รวมไปถึงมีเครื่องทดแทน เครื่องสำรองระหว่างซ่อมทำให้ไม่พลาดทุกการติดต่อครับ รวมมูลค่าของ Galaxy Butler Blue ที่ลูกค้าจะได้รับครับ มากกว่า 5,940 บาทเลยทีเดียวครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับฟีเจอร์แล้วก็สเปคของตัว Galaxy A01 Core นะครับ บอกเลยว่านะครับเป็นรุ่นที่ทนทานใช้งานง่าย ราคาประหยัดครับ ซึ่งราคาตัวเนี้ยก็ไม่เกิน 3,000 บาทครับ ลูกค้าสามารถจับต้องได้ครับ ขอฝากนะครับ Galaxy A01 Core นะครับ ลูกค้าสามารถมาลองเล่นและลองสัมผัสตัวเครื่องจริงได้ที่ แบรนด์ช็อปหรือว่าร้านค้าที่ร่วมรายการ ต่างๆ ทั่วประเทศครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับผม มาเป็นเจ้าของ Galaxy A01 Core กันเยอะๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ